สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น map ซ่อนแอบซ่อนกีเซลจนลำไส้เต้นระบำเป็นเพลงนาลีเลยคระเลือก map เสร็จก็รีบซ่อนกีให้มิดอย่าให้คนเห็นกีเราเข้าอุ้ยตายเริ่มแล้ว map เชี่ยไรเนี่ยกูอยากจะ crazy เซลมากเดี๋ยวมันจะไอนั่นดูซิจะได้อะไร ได้เป็นคนแอบคระตานี้กูเล่นตาแรกไม่รู้จะแอบตรงไหนดีเป็นราวตากผ้าแล้วกูต้องไปซ่อนตรงไหนอีบ้า เป็นต้นไม้แม่งเลยกูหาที่แอบไม่เก่งเหลือเวลาแค่นี้กูอยู่ในร้านก็ได้ขระ
I pick all my thoughts to believe too sexy.
อุ้ยตายแม่แหกกูลืมล็อกตำแหน่งโป๊แตกไหมอีหากูจะบ้ามี
สวัสดีค่ะ เตาแหลมาทำไมคะ
เพื่อนมาซ่อนข้างๆด้วยมึงอย่ามาเกรียนกูนะคระเดี๋ยวมึงจะเจอดีแม่
มึงต้องตายแน่ ตบมันเลย อย่าให้มันเลยกอดมันไว้เลยเฮ้เพ่เลย
แหกกูเผลอกดคลายทำไมคะกลับ
ทำอะไรอ่ะ
กลับมาเนียนแล้วขระ เสียวปีมากเขาจะรู้ไหมเพราะกลิ่นปีกูเหม็นโอ้ย โอ้ยมึงจะเป่านกหวีดหาป้อมึงรอ
เกิดอะไรขึ้นคะ แพทถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
อีเปียว
เดี๋ยวมึงเจอกูขระมึงมั่นหรอมุด
ใครที่มังปีคงทามก็ให้ไปหักคอคงทาม
ตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปดัก
แค้นรักของฉันได้ถูกแย่งไปความแค้นของฉันต้องได้สมใจ คนทรยศต้องตายมิเทลจำไว้
มีพิรุษนะ
ไปดับมั่นไปอีกหนึ่งรายขระจบแล้ว อีอี